สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า อาถรรพ์หมู่บ้านสี่กอ เหมือนมนต์มายา ใครเกี่ยวข้อง โดนกันถ้วนหน้า กลุ่มคนที่ได้ประโยชน์ก็มี แต่ที่เสียหายก็มาก เรียกว่าเป็นคดีเด็กตาย ที่มีผู้ได้รับ ผลกระทบมากที่สุด คดีหนึ่ง นำมาซึ่งคดี หยิบย่อย แตกสาขา มาอีกหลายคดี ทุกคนที่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า อยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อย แต่สรุปคือ ได้รับทุกคน พ่อแม่เสียลูก เสียรายได้ เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ถูกสงสัย ลูกสาวคนโตถูกบูรี ตายายถูกด่า น้าชายน้าสาว ตกบ้านสองหลัง เป็นผู้ต้องสงสัยของสังคม เสียชื่อเสียง ลุงป้าตกเป็นผู้ต้องสงสัย พร้อมคดียิบย่อย ที่รอถูกฟาดอีกนับไม่ถ้วน สองเพื่อนสนิทแตกคออยู่คนละฝ่าย ผู้นำเผ่าถูกฟ้องร้องตรวจสอบการทำหน้าที่พยาน เพื่อนบ้านถูกข่มขู่ เกิดความแตกแยก ผู้ยื่นมือมาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน โดนถล่มหมด เสียเวลา เสียชื่อเสียง เสียเงิน เสียความรู้สึก เกิดคดีความระหว่างทนายกับทนาย เกิดคดีความระหว่าง เอฟ ซี เกิดคดีความระหว่างนักข่าวกับคนในข่าว เกิดคดีความระหว่างยูทูบเบอร์กับองค์กรของรัฐ เกิดคดีความระหว่างคนในข่าวกับทนาย เกิดคดีความระหว่างยูทูบเบอร์กับทนาย เกิดคดีความระหว่างคนในข่าวกับหน่วยงานของรัฐ เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับพระ เกิดความขัดแย้งระหว่างพระกับ เอฟ ซี เกิดความขัดแย้งระหว่างนักวิเคราะห์คดีกับช่องวิเคราะห์คดี เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้แจ้งความกับผู้ถูกแจ้งความ เกิดความขัดแย้งระหว่าง เอฟ ซี กับ เอฟ ซี เกิดความขัดแย้งระหว่างแอดมินเพจกับแอดมินเพจ เกิดความขัดแย้งระหว่างแอดมินเพจกับลูกเพจ เกิดความขัดแย้งระหว่าง เอฟ ซี ทนายกับ เอฟ ซี ทนาย เกิดความขัดแย้งระหว่างยูทูบเบอร์กับนักข่าว เกิดความขัดแย้งระหว่างยูทูบเบอร์กับยูทูบเบอร์ เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้จ้างงานกับผู้รับงาน เกิดความขัดแย้งระหว่างพระ หมอดู ฤาษี พร้อมคดีอื่นๆ นางรำถูกตรวจสอบ ยูทูบเบอร์ถูกแฉ ตำรวจที่ทำคดีแต่ละชุด ถูกโซเชียลวิจารณ์ เรื่องส่วนตัวของคนนอกแต่ละฝ่าย ถูกเอามายำ ลูกเพจที่แสดงความคิดเห็น หรือวิจารณ์ถูกยิง นี่พิมพ์ไปก็คิดนะ ระหว่างหมายศาลกับเฟซปลิว อะไรจะโดนก่อน ถ้าแอดมินอนุมัติ โพสต์อะนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า มีคดีนี้จนรู้เลยว่า ปากสว่างเรื่องการเมืองระดับประเทศ หรือภูมิภาค ยังเสี่ยงถูก บูรี่น้อยกว่าหลุดปากเรื่องกกอกไม่กี่คำ จริง มิตรในวันนี้อาจเป็นศัตรูในวันหน้า ผลประโยชน์ทั้งนั้น ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ตอนนี้มีแต่คนนอกถล่มกัน มันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของเขา ยังงง อยู่เลย แต่คนนอกต้องมารับรู้กับการตายของเด็ก ทั้งทั้งที่แรกๆชาวบ้านบอกว่า เรื่องมันเกิดขึ้นมา ก็คนในครอบครัวเขาเองนั่นแหละ ที่รู้ดีที่สุดกับเรื่องเด็กตาย นางรำที่โดนตรวจสอบบัญชี เพราะมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง ใช้บัญชีตรงกัน รับบริจาคเงิน ผ่านตรงบัญชีนี้ มากกว่าค่ะ เก็บขยะให้หมด มาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า ความเงียบของคดีน้องชมพู่ ช่วงสัปดาห์นี้ ไม่มีข่าวคดีน้องชมพู่เลย ตั้งแต่หลังปีใหม่มา เพิ่งเป็นสัปดาห์แรก ที่ไม่มีใครพูดถึง คดีน้องชมพู่เลย มีนิดหน่อยหลังแปะอัด มากกกอกครั้งที่สอง จะมีเฟซแม่น้องโพสต์ว่า เคยแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไม่เคยเลี้ยงแกะ สิบกุมภาพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจออกสื่อเรื่องคดีว่าถกเถียง เรื่องตั้งข้อหาคนร้ายในคดีนี้แล้ว ผู้บัญชาการตำรวจพูดว่า ไม่มีกำหนดการอะไรในคดี น้องว่าจะทำอะไร แต่ไม่ใช่ว่าไม่มี คดีน้องมีสองอย่าง คือสู้คดีในโลกโซเชียล กับสู้คดีในชั้นศาล ตำรวจไม่สนใจในโลกโซเชียล สนใจแต่สู้คดีในชั้นศาล ตามที่เราวิเคราะห์คดีมา คิดว่างานในภาคสนามสำหรับคดีน้องเสร็จแล้ว คงเหลือแต่งานเอกสารบนโต๊ะของตำรวจรับผิดชอบคดี บรรยากาศเงียบๆ ทั้งสื่อและคนที่สนใจ และคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทนายยูทูบเบอร์ ไม่มีใครออกสื่อเรื่องคดีน้องชมพู่เลย ยิ่งมีข่าวว่า สื่อกลับ ยิ่งไม่มีใครใส่ใจคดีน้องเลย บรรยากาศแบบนี้แหละ ที่ตำรวจต้องการ ช่วงนี้เราเอง รุ้นทุกวัน ยิ่งดูคดีระดับประเทศ คำสั่งศาลยังออกวันหยุดราชการได้ เป็นความหวังเล็กๆ ที่ตำรวจที่รับผิดชอบ คดีน้อง ต้องการบรรยากาศโลกโซเชียลเงียบๆ แบบนี้ ความเงียบที่จะไม่มีใครรู้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า บรรยากาศแบบนี้แหละ ออฟฟิศแถวประทุมวันชอบ ใช่ คิดเหมือนกัน ยิ่งเงียบ ยิ่งดี ตำรวจทำงานง่าย ใช่ไหม ใช่มั้ง เงียบเท่าไหร่ยิ่งดี ศาลนอกเวลาราชการ บรรยากาศแบบนี้แหละ ที่สบโอกาส ตะครุบตะครุบ